ทันทันทันมาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับนี่ก็เลยมาเจอตัวเป็นๆแล้วนะครับตัวเป็นๆนี่แหละสีนี้ที่ผมบอกว่าผมชอบนะครับสีนี้เลยเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาตัวนี้เลยนี่เลยอันนี้น่าจะเป็นตัวทัวริงนะครับผม ตัวทัวริง แล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยอันนี้เป็นตัวธรรมดาเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะเพราะว่า คนน้อยดี <laughs> เริ่มจากล้อหน้านะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ เป็นของตัว CBR 150 หรือเปล่านะครับเขาบอกว่ามันเป็นไซส์37นะเท่าที่ดูพี่จอนมานะครับเขาบอกว่าเป็นไซส์37 มิล นะมันก็ไม่ใหญ่มากแต่ถ้าเป็นพวกรถ250 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่41 มิลนะครับผมแกนโชค บางคนตัวนี้สวยมากนะครับมันดูแน่นดูเต็ม feel คล้ายๆกับตัว750นะครับ แล้วก็ปั๊มคาลิปเปอร์ตัวนี้นะฮะยังเป็นตัวเดียวกับ Forza 350 รวมถึงจานเบรกด้วยนะครับผมหม้อน้ำอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ยางตัวนี้ดูใหญ่ขึ้นนะครับดูใหญ่กว่า Forza นะฮะ ด้านหน้าตรงนี้หล่อมากทุกคน หล่อมากครับ มันดูอวบๆอ้วนๆนะ แล้วก็มีการเติมแต่งในเรื่องของไฟหน้าเนี่ยมันทำให้ดูเฉียบคมนะครับผม โดยรวมก็จะ ทำให้ดู คันใหญ่นะครับ ดูคันใหญ่กว่า Forza 350 เนาะ ไฟเลี้ยวเหมือนพวก CBR เลยตัวนี้ การแฮนด์ตัวนี้นะครับแถมมาให้ด้วยนะ ผมว่าหลายคนน่าจะถอด <laughs> ตัวนี้หลายคนน่าจะถอดนะเดี๋ยวลองขึ้นนั่งดูอ่ะ เฮ้ยผมขึ้นได้วะทุกคน โอ้โหความรู้สึกแค่ขึ้นนั่งนะครับ แค่ลองขึ้นมานั่งทัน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 อ่ะบอกเลยไหม ลองโยกดูนะลองโยกดู ความรู้สึกแค่ก้าวขึ้นมานั่งก็รู้สึกแล้วว่ารถมันต้องนุ่มแน่นอนนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจาก Forza 350 แน่นอนนี่เลย นั่งปุ๊บดูโช้คหลังนะผมลองนั่งให้ดูโช้คหลังเป็นไง เห็นเลยนะครับว่าโช้คหลังยุบลงเลยนะครับ โช้คหลังจะยุบลงเลยนะ แล้วก็ โช้คหน้าเนี่ยก็ดูแบบ ดูแน่นดูกระชับอะทุกคน ดูแน่นดูกระชับผมคิดว่าแบบ กระแทกได้เต็มที่อะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะกระแทกได้เต็มที่จริงๆอันนี้เขาไม่ได้ให้แบบเทคโนโลยีคล้ายๆกับ Africa Twin มานะครับก็คือแบบเป็นแฮนด์ขยับได้เหมือน feel PCX 160อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับก็คือเป็นแน่นๆเลยมันดูอลังการนะทุกคนมันออกแบบมาดีมากเลย มันไม่ใช่แนวตุ๊กตาแฮนด์ไปจับแผงคอนะครับอันนี้มันครอบในเรื่องของโช้คด้วยแล้วก็มายึดกับแผงคอนะ ยึดแผงคอเสร็จแล้วก็ต่อขึ้นมา แล้วก็มาจับแฮนด์อีกทีหนึ่งแฮนด์ก็ดูแบบ ดูดีอะ โดยรวมดูดีนะครับผม ปั๊มเบรกก็ดูแน่นดี แต่ไม่รู้ว่าเบรกนะจะ feel เดียวกันกับ Forza หรือเปล่านะครับผมอ่ะลองเปิดดู อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมชอบมาก ถ้ามองมุมนี้จะสวยมากนะครับ เนี่ยมองมุมเนี้ยจะสวยมากเลย คือ มันดูดีอ่ะ มันดูคล้ายๆ750อ่ะ นี่เปิดมาระดับแรก หน้าจอ feel ก็คล้ายๆกับพวก ถ้าคุ้นๆก็น่าจะคุ้นกับพวก CBR นะครับ CBR 500 CBR 250อะไรประมาณนี้นะครับ feel คล้ายๆกันเลยนะ มาดูในเรื่องของโหมดกันบ้าง โหมดก็นั่นแหละ ยังให้ความคล้ายคลึงกับ Forza อยู่นะ รายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ในเรื่องของขนาดตัวฟอนต์นะครับ มันก็จะดูง่ายกว่านิดนึง เพราะว่าตัวฟอนต์ของ Forza เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแล้วก็จะ ดูแล้วแบบว่าวุ่นวายนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผม กว่าจะทำความคุ้นเคยกับมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัดมาในเรื่องของจุดนี้นะครับ ประกับแฮนด์นะ มันก็ <laughs> เรียกว่าแหวกแนวอีกแล้วนะครับทุกคนแหวกแนวอีกแล้ว ถ้าเป็นตัวเดิมนะ traction control จะอยู่ตรงนี้ จะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ แต่จะอยู่ตรงนี้ นะฮะ จะเป็น traction นะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น ADV 350 นะ ตัวนี้กลายเป็นไฟสูง เป็นไฟพาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นไฟพาร์ท แล้วก็ traction เนี่ยเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทน แน่นอนนะครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือว่าแต่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> อ่ะเปลี่ยนแต่อีกแล้วนะครับ ก็แต่ก็ดีขึ้นนะครับ ก็มาอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับ ก็ยังสลับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างใช่ไหมไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ แต่แต่อยู่ตรงกลางนะครับ จากของเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของไฟนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนมาเป็น traction control นะครับผม เปลี่ยนมาเป็น traction control นะ ตัวนี้เป็น dual traction control นะ มี 2 ระดับนะครับ ตัวนี้ FN function นะครับผม ฟังก์ชันก็คือมันจะเลือกตรงนี้นะครับ เลือกโหมดต่างๆ ในการที่จะรีวิวนะฮะส่วนตัวนี้นะครับก็ไฟผ่าหมากเปลี่ยนมาจากของเดิมเนี่ย Forza อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นฝั่งซ้ายแทนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองเปิดฝาถังน้ำมันให้ดู ฝาถังน้ำมันตัวนี้แอบกดยากนิดนึงนะครับ แอบกดยากนิดนึง แต่ก็smooth ดีในเรื่องของตัวฝานะครับ แอบกดยากนิดนึง แต่ก็น่าจะโอเคแหละทุกคน อันนี้เปิดฝาถังมาซึบสามารถวางไว้ตรงนี้ได้ โอ้โห เท่ครับทุกคน เปิดฝาถังเสร็จนะครับ สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องถือฝานะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ ดีจริงๆนะครับ อย่าง Forza ที่เราขี่กันนะ เปิดฝาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จับไว้สักพักฝากระเด็นนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปตามหาฝาอีกประมาณนี้นะครับ ทุกคนตัวนี้ก็ ดูดีนะ ตัวนี้งานประกอบดูเรียบร้อยดีแล้วก็โครงสร้างอะไรต่างๆดีนะครับผมปุ๊บมาดูตัวเบาะกันก่อนนะครับ ตัวเบาะตัวนี้ทุกคนจริงๆแล้วรูปทรงเหมือน Forza เลยนะครับ รูปทรงเหมือน Forza เลย แล้วก็มีการ เพิ่มเติมในส่วนของพลาสติกตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าร้านพี่ยงนะครับเบาะห้วยขวางเนี่ยทำมาแล้วในส่วนของ Forza นะทำแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้แหละ ตรงนี้ก็เบาะถามว่านุ่มกว่า Forza ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเป็นคนซ้อนก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่ามันนุ่มหรือว่าไม่นุ่มนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ เปลี่ยนมาเป็น คนซ้อนนะครับทุกคน เปลี่ยนมาเป็นคนซ้อน บอกเลยว่า ผมเท่จังเลยวะนั่งอยู่คนเดียวเลย เปลี่ยนมาเป็นคนซ้อนนะครับ นุ่มอ่ะ นุ่มมากเลยครับ รู้สึกดีกว่า Forza นะ เพราะว่าเหมือนเขาปรับแต่งเบาะมานะครับ Forza เบาะมันแข็งกว่านี้นะ Forza เบาะจะแข็งกว่านี้นะตัวนี้เบาะนุ่มมาก ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนเลยนะฮะเบาะนุ่มมาก ในส่วนของโหนกตรงนี้ก็ กันได้เหมือนกันนะโหนกตรงนี้ก็ช่วยได้นะ เวลาที่วิ่งไปเร็วๆแล้วก็เบรกนะครับ ก็สามารถ กอดคนขับ สามารถจับคนขับได้นะครับผมแต่เบาะนี้จะไม่ไหลไปข้างหน้านะครับ แต่ตัวนี้ในส่วนของ Forza ก็ไม่เทอยู่แล้วนะครับผมเบาะยังมีความคล้าย Forza นะครับ แต่มีการตกแต่งลายมานะครับผมแล้วก็มีความ นุ่มมากกว่าเดิมนะครับ มีความนุ่มมากกว่าเดิม มาดูใต้เบาะกันบ้างอันนี้ ดูใต้เบาะกันบ้างนะครับ ผมเหมือนกันไหมเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหอันเดียวกันเลย <laughs> บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่มีช่องเก็บอุปกรณ์นะครับผมเบาะตัวนี้ก็เก็บหมวกได้2ใบนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ Forza อยู่แล้วนะตรงนี้ ตัวจับตัวนี้ถ้าเป็นของ Forza 350 นะตัวนี้จะไม่มีรูมาให้นะครับ จะมีเป็น Forza 300 ซึ่งเราก็ถ้าอยากติดกล่องติดแหลกอะไรเงี้ยก็ต้องไปซื้อของ 300 มานะครับผมไปซื้อของตัว 300 มาก็อยู่ประมาณ 1,600 ถึง 1,800 บางร้านก็ 2,000 นะครับ ก็แพงอยู่นะ แต่ตัวนี้ให้มาแล้วนะครับ ให้มาแล้วเรียบร้อยนี่เลยโอ้โห เชื่อว่าเอาไปแล้วตกแต่งไม่ยากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ มาดูในเรื่องของโช้คกันบ้างโหโช้คตัวนี้ มันดูใหญ่โตนะดูใหญ่โตก็บอกใหญ่กว่า YSS นะครับ feel ตัวนี้เลยนะถ้ามองตรงจุดนี้นะก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ PCX นะครับ อย่างที่ผมได้ PCX มาขี่ตอนนั้นก็คือจะรู้สึกว่า มันจะมี2ระดับนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า2ระดับหรือเปล่าแต่น่าจะใช่นะครับเป็น2ระดับนี้เลย สปริง2ระดับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันนุ่มนะครับอย่างของ PCX เนี่ยนุ่มมากนะตัวนี้ปรับได้หรือเปล่า มันปรับไม่ได้เหมือน Forza นะทุกคนหรือว่าปรับได้ มันปรับได้ไหม มันเป็นตัวหมุนเฉยๆนะครับ เป็นตัวหมุนเฉยๆปรับไม่ได้ไม่มี strut เหมือน Forza นะของ Forza จะมี strut ตรงนี้กรองอากาศเหมือนเดิมแข้งเหมือนเดิมนะครับ ล้อก็ตรงนี้ก็คล้ายๆเดิมแหละคล้ายๆ Forza เลย นะฮะไฟท้ายตัวนี้ ตรงนี้เป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ ไฟท้ายจะมีแค่ตรงจุดนี้นะฮะไฟท้ายมีแค่ตรงจุดนี้ส่วนไฟเลี้ยวก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้ซึ่งมันถูกแยกออกมานะแต่ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนนะ แปลงตรงนี้ให้เป็นไฟเลี้ยวแน่นอน นะครับในเรื่องของท่อมาดูในเรื่องของท่อกันบ้าง ท่อตรงนี้ดูใหญ่โตกว่า Forza อีกนะฮะ ใช่เปล่า เอ้ย ทุกคนบอกเลยว่า ท่อเป็นตัวเดียวกันกับ Forza เลย จริงๆแค่มันเปลี่ยนฝาครอบมานะครับผม นี่เลยนะ เป็นท่อตัวเดียวกันนะฮะแตกต่างแค่ฝาครอบตรงจุดนี้นะครับก็ทำหลอกตากันไว้นะฮะส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนกันเลยตรงนี้ก็เหมือนกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่มนะครับทุกคน 1,000 บาทตรงนี้ช่วยได้นะ 1,000 บาทนะครับตรงจุดนี้บางคนหลังแต่ก็ไม่ได้ยาวนะส่วนตัวที่เราติดไปมันก็ยาวมาถึงโช้คนะครับก็กันได้เยอะอยู่นะฮะ แต่ตัวนี้ก็น่าจะได้ระดับหนึ่งนะครับผมสุดท้ายก็น่าจะต้องหาแปลงนะ <laughs> สุดท้ายก็น่าจะต้องหาซื้อใส่อยู่ดีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ดูด้านหน้ากันบ้างทุกคน ด้านหน้ามุมนี้หล่อมาก มองมุมข้างๆตรงนี้หล่อมากนะครับ หล่อมากหล่อมาก นี่ ประมาณนี้นะครับผม มาดูสีเทากันบ้างทุกคนสีเทาสีเทา สีเทาตัวนี้ถ้าเป็นสีเทาด้านจะสวยมากผมบอกเลย มาดูตรงจุดนี้ดีกว่า สีเทาตัวนี้นะครับถ้าเป็นสีเทาด้านจะสวยมากเลยนะแต่ตัวนี้เป็นสีเงานะครับผมสีเงาก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูเป็น ผู้ใหญ่นะฮะ ดูเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นสีเทาสว่างๆอ่ะมันแตกต่างจากตัว 750 นะตัว 750 มันจะเป็นคล้ายๆเทาแลมโบนะครับนี่เลย ตัว 750 แต่พอเป็นตัว ADV 350 ตัวนี้มันเป็นสีบอลเงินนะซึ่งจะมีความคล้ายกับตัว Forza ตัวแรกนะก็คือตัว 300 นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว 750 ตัวนี้มันจะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สีเทาแลมโบ ก็ต่างกันไหมอ่ะต่างกันเยอะอยู่นะ <laughs> โดยรวมก็มีความคล้ายคลึงกับ Forza นะตัวนี้น่าจะเป็นตัว Touring นะตัวนี้เป็นตัว Touring ก็คือตัวนี้มีกล่องมาให้แล้วก็มี rack H2C ใช่ป่ะH2C นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ Crash Bar แล้วก็กันไฟหน้านะครับ ไม่เยอะนะแล้วก็มีแผ่น วางเท้านะครับผมมีแผ่นวางเท้าชิวหน้าสีสโมก แค่นี้เอง เนาะ อ่ะมันจะมีตัวแต่งอีกตัวหนึ่งนะครับตัวแต่งตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับท่อโยชินี่เลยครับทุกคน อ่ะ ADV 350 ตัวสปอร์ตทุกคนมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยมีสติกเกอร์แต่ง มีแผ่นวางเท้า นะด้านหน้าไม่มีอะไรเลยชิวหน้าก็เหมือนเดิมเหมือนกัน เป็นชิวหน้า Import นะครับ ไม่ใช่ของบ้านเรานะ นี่ แล้วก็ มีท่อ มาดูท่อแท้กันบ้างทุกคน มาดูท่อแท้กันบ้างมันเป็นไงนะครับรอยชงรอยเชื่อมนะมันเนียนมาก สวยงาม โอ้โห รอยเชื่อมสวยงามตัวนี้น่าจะเป็นตัวท่อไทยนะครับตัวท่อของโยชิมุระไทยแลนด์หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันดูเพจข้างใน ด้านในดูไม่ได้นะ นี่ อันนี้พวกน่าจะเป็นแถบมอกหรือเปล่าผมมองไม่ชัดเหมือนกัน นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในถามว่ามีไส้ไหม ไส้ไม่มีนะทุกคนก็เป็นท่อแบบโล่งๆเลยนะแต่เพียงแค่ไส้ในเนี่ยมันจะไซส์เล็กนะน่าจะ2นิ้วนะครับผม คอเดินมา2นิ้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอั้นเลยนะก็คือแบบโล่งๆนะครับเป็นท่อโล่งๆเลย นี่ปากคาร์บอนเนียนมาก ปากคาร์บอนตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็มีตัวยึดนะตัวยึด ด้านล่างแล้วก็ด้านบนตัวนี้นะครับ เป็นตัว rivet เจาะที่ท่อไม่ได้เป็นตัวเชื่อมนะครับผมก็ยึดกับตัว arm ด้านล่างตัวนี้นะครับผมด้านบนก็ยึดกับด้านบนตรงนี้ตามจุดเลยนะครับ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรนะมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากนี้แล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคน นี่เลย ขยับมาอีกนิดนึงเป็น Forza 350อันนี้ตัวรถซิงค์นะครับที่เราเคยขี่กัน ตัวนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว PCX ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวที่เราเคยขี่เหมือนกันนะยังไม่มีอะไรมาใหม่ นี่ไงนี่ไง เจอแล้วรถแต่งตัวนี้จากร้าน KD นี่ทุกคน ตัวนี้น่าจะแต่งจากร้าน KD นะครับคันนี้โอ้โห มันสวยมากสวยมากสวยมากดูเบาะดิ เบาะจากหน่อยวัดด่านนะครับทุกคนตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึง โอ้โห อันนี้ปั๊มเกลียวสปีดด้านบนนะครับแล้วก็แฮนด์คาร์บอนอ่ะโอ้โห สวยมากอ่ะ สวยมากครับสวยมากเลย อือหือปั๊มตัวนี้ โอ้แอบชอบเหมือนกันนะเนี่ย สวยมากสวยมาก ตัวนี้เป็นชุดสีแต่งนะครับทุกคนแล้วก็มี แก้มตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นงานคาร์บอน โอ้โหนี่ปั๊มล่าง ดูปั๊มล่างนะครับเกลียวสปีดเต็มระบบนะ แล้วก็สายถักเป็นคามูอินะฮะ เกลียวสปีดตัวนี้ดูใหญ่ดูแน่นดูเต็มมาก โอ้โหหล่อมาพร้อมกับจานเลยเนี่ย จาน Forza มาพร้อมกับจาน Forza นะครับทุกคน <laughs> มาพร้อมกับกันล้มตัวนี้นะฮะ Revolution นะยาง Pirelli แล้วก็บางคนด้านหลังก็เป็นคาร์บอน โอ้โหสวยงาม สวยงามสวยงามมาพร้อมกับชุดแต่งตัวนี้นะครับขยับเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นฝาถัง โอ้โห ฝาถังมาพร้อมกับชุดคาร์บอนนี่มันดูแบบดูดีมากอะ่ะแล้วก็เบาะตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็สติกเกอร์แต่ง H2C ตรง ต้องบอกเลยว่าพอ part คาร์บอนนะครับมาอยู่ในไฟแบบสวยๆในงานแบบนี้มันค่อนข้างที่จะสวยมากทุกคนมันสวยมากสวยมาก ตัวนี้โช้ค Hyper Pro โช้ค Hyper Pro นะครับ โอ้โหสวยมาก เป็นไงอ่ะเริ่มดูล้อเลยล้อเป็นล้อแต่งด้วยนะไม่ใช่ล้อเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อแต่งนะทุกคน ล้อน่าจะเขาเรียกว่า ตัวล้อเป็นล้อ Factory นะครับโอ้โหของจริงนี่คือสวยมากปกติผมดูแต่ในรูปนะครับ โอ้ของจริงคือ ดูแบบดูดีอ่ะทุกคน ภาพรวมก็แจ่มมากแจ่มมาก